โอเคฮะกับสวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' กับผมข้าวผัดช่องพอฟันเกมอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันใน mod ที่เพิ่งออกมาได้2วัน แต่คุณรู้อะไรไหมฮะ ว้าว เป็น mod ที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' Plants vs Rappers Plants vs Rappers นั่นเองฮะ ซึ่งเป็น mod ที่ base มาจากเกมของพืช vs ซอมบี้ที่เราพูดกันนี่คือพืชปะทะซอมบี้แหละฮะ ซึ่งเป็น mod ที่ ว่าไม่น่าจะดีเลยเนี่ยเป็น mod ที่โอ้โห ดูดิ2วันน่ะ คนกดไลค์ไป178ซึ่งคุณดูจากภาพมาคุณดูดิ เหี้ยภาพมันเดือดจัดเลยกู girlfriend กับ boyfriend นี่หน้ามันตูดมากเลย หน้า <laughs> มันตูดมากเลยกูดูดิเงี้ย แล้วมันเย่ เย่หน้ามันเย่แล้ว girlfriend เขาออกด้วยฮะ ซึ่งเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณดูดิ ไอ้เหี้ยปกอย่างได้ เป็นอีกวันหนึ่งเลยที่ผมว่าผมคาดหวังได้นะวันนี้ว่ามันจะดีโคตรๆแล้วก็มันจะแบบเป็น mod ที่ขึ้นไปอยู่ top สุดของ mod ของ Friday Night Funkin' ฮะ เพราะงั้นเราเข้ามาดูกันดีกว่าว่า พืช vs Rapper มันจะเป็นยังไงปะ mod นี้ทำด้วยใจ by Jason the Artist โอเค ฮ่าโหยเพลงเปิดของไอ้นี่ด้วยพืช vs ซอมบี้ด้วย อ้าวคืออะไรวะเนี่ยฉากมันเกยใช่ไหมโอเค A love letter of Bobby นี่โอ้โหหน้าโหลดแบบไอ้นี่ด้วยวะเฮ้ย เป็นหน้าโหลดพืชซอมบี้ด้วย Click to begin แต่ว่าอันนี้มันเป็นซอมบี้มันเป็นแรปเปอร์นะ โอ้โห เหมือนทุกอย่าง ได้โปรดรอสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะเปลี่ยนนะ เอาได้โปรดอ่านด้วย อะไรวะเนี่ย Frisky Welcome to พืช vs Rapper mod นี้เนี่ยเป็นตัวอัลฟาอยู่นะ อาจจะมีคอนเทนต์มาในภายหลังก็ได้ในอนาคตอ่ะนะ แล้วก็ถ้ามี bug อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถ report ได้เลย ก็ mod นี้เนี่ย ให้ฉันใช้เวลาประมาณ7เดือนเพื่อจะทำคนเดียวด้วยนะแล้วก็พวกนายเนี่ยจะมีความสนุกในการเล่นมันแล้วก็ อันนี้เป็นเพื่อซอมบี้แพนฮอกแกตโอเคโอ้ทำคนเดียว7เดือนน่ะ อย่างสุด โอ้โห มี achievement ด้วยทำไมเพลงมันดูแตกๆวะเนี่ยทำไมเสียงมันดูแตกๆหรือคิดไปเอง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลกมันแหลกเฮ้ยมันค้าง เอ้า มันค้าง <coughs> กูกำลังชมไปหย่อมๆโอเคพวกนั้นเราไม่เสียเวลากันดีกว่าฮะก่อนที่มันจะค้างอีกรอบหนึ่งเราไปกันเลยดีกว่า มีทั้งหมดกี่ week วะเนี่ย มีทั้งหมด1 week นะฮะมีทั้งหมด2เพลงแต่ว่าอาจจะมีเพลงที่เพิ่มเข้ามาในภายหลังเพราะงั้นเราเข้ามากันดูกันดีกว่าว่ามีโหมด easy normal hard crazy ว่ะ เราโหมด crazy ดีไหม ลองได้กัน เอ้ย เราเป็นแรปเปอร์ซอมบี้นะครับซอมบี้แรปเปอร์ เรามาสู้กับพืช แรปเปอร์เนี่ยมันต้องเสียงแบบนี่มันต้องเสียงแบบเหนื่อยๆมันต้องแบบมันห่อลิ้น ซอมบี้แรปเปอร์ โอ้แต่มันแหลกบ่อยแฮะมันค้างบ่อยมาก อ๋อหน้าตามันตูดจังวะเนี่ยโอเคเรื่องมันไม่มีนะเรื่องฮะ อ้าว อันนี้เป็นตัวของเพลงหลักที่เขามาใส่เสียงหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กูได้ยินเสียงพวกไอ้นายนะเพื่อนพืช แต่เล่นมาก็ไม่เคยได้ยินเสียงนายหรอกเอ้ยมาหันซ้ายหันขวาด้วยคืออะไรวะเนี่ย เอ้ยมีการทิ้งเหรียญได้ทิ้งอันนี้ให้ด้วยเฮ้ยเมื่อกี้มันกดพลาดด้วยเหรอวะ เมื่อกี้แบบเห็นว่าไอ้ตัวนั้นมันกดพลาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเดี๋ยวงง อ่ะเมื่อกี้คือโน้ตใหม่ที่เราห้ามกดโอเคโอเค ก็เรียกว่าต้องกด ฮ่าไม่แดดหรอกนายมันกระจอกเกินไป เฮ้ยอะไรอ๋อสมองเพิ่มเลือดไอ้เก้มีนวดสมองด้วยไว้เพิ่มเลือด ถ้าเป็นของจริงนี่คือคุณน่าจะเดินไปถึงบ้านแล้วอะ ไม่ก็กูโดนยิงหัวหลุดไปแล้วตอนนี้ เป็นซอมบี้แรปเปอร์นะเว้ยซอมบี้แรปเปอร์ นี่เดือดมากๆได้เลย เอ้า โดนได้ไง อ่าโดนกินไปซะไอหัวมันคือต้นอะไรวะต้นถั่วเหรอต้นฮกเหรอ เออเราก็ไม่เคยรู้จักนะมันคือต้นอะไรวะ นั่นมันยิงถั่วออกมาด้วยนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วเพิ่งเห็นว่าลำโพงของเกิร์ลเฟรนเป็นดินด้วยนะ เหมือนเป็นดินที่พอเอาขึ้นมาแล้วก็มีสายอะไรเสียบเข้าไปไม่รู้อ่ะดูดิมีสายแจ็คเสียอะไรเสียบเข้าไปด้วย อ่าโดนกินไปซะ งำงำอ้าวไม่กินเหรอ ต่อไปจะเป็นไอตัวไอที่เป็นยิงใช่ไหมเห็นตั้งแต่หน้ามดแล้วเป็นตัวยิงรัวๆที่มันอยู่ในภาคไหนสักภาคหนึ่งที่มันต้องใส่ไออะไรสักอย่างอ่ะใส่เป็นแบบคล้ายๆแบบสเตียรอยด์ของพืช โอ้มันค้างได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เอ้กูไม่ยอมหรอกนี่ไงผมมันปืนกล เฮ้ยโอ้แอนิเมชันดีนะเนี่ย อ๋อมีช่วงไอ้แดงๆก็เห็นไหมข้างบนน่ะอันนั้นคือช่วงแบบไอ้ถ้าเป็นในเกมหลักก็จะเป็นช่วงที่มันบุกเข้ามาเยอะๆใช่ไหม เออ เป็น phase แรกอะไรประมาณนี้ phase แรกที่มันบุกเข้ามาถล่มเข้ามาซึ่งมันจะเป็นของเราหรือเป็นของมันว่าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้เป็นของมันนะที่แบบมันจะเดือดช่วงนี้อะไรประมาณนี้ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวโดนสมองเอ้า โอ้ตายกูตายกูตายเดี๋ยวผมต้องเริ่มใหม่เอียโอ้ขอหรือของแท้ในคราวนี้ <laughs> โอเคถือว่าดูฉากตายแล้วกัน โอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้าอะไรเอ้าเกิดอะไรขึ้นเอ้า เสียงกินสมองครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันเฟดหรอมันคืออะไรโอ้โห เงียบ โอ้โหคราวนี้เป็นฝั่งวันที่มาช่วยเอ้ยฝั่งเราก็มีนี่หว่าบุกไปเลยเพื่อนกูจะตายหาอยู่แล้วตายกูจะตายกูจะตาย ยากซะเหลือเกินโอ้โห ไอ้เขียวๆนี่คือมีผลมากเลยนะเนี่ยสำหรับผมอ๋อ อันนี้คือเราเป็นตัวนำทัพเหรอเนี่ย มีตัวคุด้วย <laughs> ตัวกาคุไอ้เหี้ยกูก็ชอบเลย ตัวถังตัวคุหาอะไรแบบสำเนียงบ้านเกิด เฮ้ยอะไรอะ โอ้โหทำไมดูเดือดโอ้โหนี่นะมันสงครามโลกที่หนึ่ง ระหว่างซอมบี้กับแรปเปอร์ไม่ใช่ดิระหว่างเพื่อนกับแรปเปอร์ โอ้ฝั่งเพื่อนมันดูเศร้าๆมองไม่ไหวลงกันเนี่ยอุ้ยปืนร้อนนะดิปืนร้อนนะดิบอกแล้วมีด้วยกันบอกนี้ปืนร้อน บุกเข้าไปเลยเพื่อน ไปแดกหัวเจ้านายมัน อุ้ยแพ้เลยเหรอเฮ้ยกูดูเศร้าอย่างเลยวะเนี่ย กูรู้สึกผิดจริงเลยแฮะ เราเป็นฝั่งซอมบี้นะเราก็ต้องซ้ำเพื่อช่วยตัวเองเย้ได้แดกหัวสมองไอ้หานเรียบร้อยแล้ว <laughs> ซอมบี้อยู่ข้างหลังแบบเงี้ย เดี๋ยวเฟนยิ้มด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะปลดล็อกเหรอพาสตอรี่หมดเหรอที่ different อ๋อเป็นไอ achievement ที่เราผ่านในโหมด crazy ได้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ โอเคฮะจบไปแล้วฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวอัลฟาที่มี2เพลงก็คงประมาณนี้แหละงั้นเราอยู่ตรงเพลงนี้กันดีกว่าว่ามันจะมีเพลงอื่นด้วยหรือเปล่า ไม่มีนะฮะโอเคมีทั้งหมด2เพลงด้วยกัน เมื่อกี้นี่มันเหมือนกับว่าผมปลด achievement อะไรมานะ เอ้า แล้วกูจะค้างใช่ไหมเนี่ย ไอ ค้างเหมือนเดิมเลย โอเคฮะ เอาเป็นว่าจบไปแล้วกันสำหรับ mod นี้เนาะเลยบิดตัวหน้ามากันดีกว่าฮะ ก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod สั้นๆของเราในวันนี้ ผมไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่าแต่คงจะสั้นอยู่แหละ ก็สำหรับ mod ในวันนี้ครับ Friday Night Funkin' พืช vs แรปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะ เรียกได้ว่าดี mod หนึ่งที่ตอนนี้ปล่อยตัวอัลฟาเข้ามา แต่ว่าโอ้โห ตัวอัลฟาก็ทำมาดีนะ ถึงมันจะไม่ได้มีเนื้อเรื่อง cutscene ไม่ใช่ดิ มันไม่มีเนื้อเรื่องแต่ว่ามันมีพวก cutscene ฉากอยู่ ตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วก็ตอนเปลี่ยนเข้า phase 2เข้าร่าง2เข้าเพลง2แล้วก็แล้วแต่ ผมชอบตอนท้ายนะที่มันอยู่ๆมันก็เพิ่มเข้ามาไอ้ช่วงที่มันแบบเป็น phase บุกอะฝั่งนู้นก็จะมีเพิ่มมาฝั่งเราก็เป็นซอมบี้ก็จะมีเข้ามา แล้วสุดท้ายเราก็ชนะฮะแดกหัวไอ้พี่คนนั้นได้ที่มันเอา อะไรว่าหม้อคุมหัวตัวเองไหมในเรื่องหลักก็ถือว่าจบไปแล้วกันฮะสำหรับใครที่อยากเล่นดูก็ลิงก์ในคลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ